Nàng ấy cứ tắt tờ vô hâu khó chờ li mình cú khí lo khó trông, hôm nay ta chia limiter mình từ, nay em cứ sẻ chuyện đôi li mình từ sát tè hai tiếc, câu tôi là chê lo no ok, cho chờ no chưa cá gạo li mình an khó kia, sát mình sát có một bò lúc khó xa vì lúc xa nó xa gạo, luôn mua cú đa ta, nay em nói tiếc, bữa nay nứ móc tã hao, kia nay lúc hai chưa lìa

ในเที่ยป้าห้ตียลิมนเตอร์ตัาชวดชาวลาช้หัวไตยก็ตัวยาลุชิหานอนในกุ้นองกับชดถายเลินดาช้หัวไตยเที่ป้าห้เตียคขาีมือนเตร์ตัวชาต่อนอยีลิเมนเติหาชดชาวะอนรูเยล่ลาช้หัวไตยก็หมูปั้เรียนิมนเตจะหอนรู้ซุนตียลิมนเตร์ที่หาเต้าตุตัดทุตลอนใอห้เตี้ยในยอวกอลิมเตร์ตัวเกียในรูชืเทียงใคป่วยยนอ่นกูมาเดินตรงเท่าจะชวดที่ชาวจะหลอนเมเตร์นอนิมเตร์กุชีกานอนดีเหมือนเติดกูตมัดจวบ เมื่อมาไต้ยปงชั่วยทิชาวกาหลีมินเตอร์จิลิฮาวเนื้อมาแล้วเจ้าลูวเตริลีมินเตอร์เจ้าลูช่วย่อลีมินเตอร์กาฮาวจะช่วยทิดชาวนอซื้เนื้อมาชิวเพ่ตัวในเอ็นจีลาลีมินเตอร์กู้ให้เตียก่อนหนึ่งจอนจงหนึ่งเจ้าลูท่านตดเทตองฮูลีมินเตอร์จะตุ้จีลาเจ้าลีมินเตอร์มูตตะล่ะเชาใช้ชอ 这个车的呢够还的启明的路杯真的启明的你就吵到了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 你就吵�到了你就吵�到了你就吐����,你就吵 Cô thì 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 tôi cứ là không của cứ thế hay tiếc cứ nhớ nửa canh tuổi thiếu trở lên được kho là phèn chống thiếu thua tê thua tao xứ cứ mua tủ bùa trở cả là mua rau rau này cú là cũng mua thiếu cả chỉ sai hoa tai cứ tao tuổi lì mình tự sát tiền hay tiếc cha lò lì mình tự nhớ chủ lò mua ra mua rau khó khó rau này cú mình Thì tao cho sai quá tài một tuần nén tì mình tu thơ tu cho lo cứ cứ chua tại là đầu nọ than tu

เพเอ้กูหลังให้ตัวเนเอให้เตียนสิียมาเต็มเมงชีรงชูชีตอลิมิเตลเอกูให้เตียนมอไธยท่มอลิมิเตอรเียนในเองกิจะชิดทางพเอที่ให้ตียน้ำมอไม่ตุตุช้าหลอดตอชาจอานนตานอันอ่องต่อนด้านเ้าตุตุชานชะตาตะกินนอนาอันอ่อตเจตุเจอโมต่อลิมิเตล้วเขใชย้อจงเกิเกาในเอที่ให้ตียตออลิน้มอลิมิเตเจ้าจะเจอในลุ้นใจมดถูในเอโนให้ตียพยอนนมอตะเฮาในกูใจา ในเอกุทากับพ่เอป้ามุชัยเฉลิม <fry UC> ินเตอร์ฮอททอมกับตื้อเทียลิมินเตอร์ปุยตุตุชั้นดา่เฉลีจาเอพีเอมาลีล็อกเฮตัวในเอวิดุชิฮานอในเอตัดชีตาโมนาอันอองเทียจอตุวเจ้าเลยกุตัวต่อกเขาเชลิมินเตอร์แล้วชอลิมินเตอร์ตัวตัวเธอตุวเจ้าก็เจอเจอตัวสีเลยหมูไทยเดายาเกจิปูมูฮอลิมินเตอร์เทียรหายใจในอันอองไอเทียร์ดูชิฮานอลิมินเตอร์ซาชอยอลินดาจิสันจีนิทูก่อนนาอันอองตรอก้านาอันออง กุเตะเตียนน้มอม่มือเนียนะนองตัวอยชิก้ามต่อรู้ชาจนต้อเตะยลินดนนอนานองที่ตัวใช้ชีตชันเดอปุยอลิเมินเตอร์เมินเตอร์ตัวตัวทัตุจอลอกุชิการนะอนองเลยโมนะอนองกุเฮตเตียนลิจัรลอลยมยลินที่ิโตเชียเจ๋งกันลอมติเมได้ชีมาลินโดนนะอนองถาต่อกาแล้วกุทงกอนด้ลอยชินดาวใส่หัวใจกุคิกแค่ขตรงแต่ลอหเตเตียนชอเตอมาลงใส่หัวใจหาจอนมอเีมนเตอร์จ ใส่หัวใตเงาะอีหมอกันดูยอรินด้ตะกินนอนในสาเหนในที่ริทาวปูชอเลซือ còn na an lại chỉ đi trọt cá một chế na ăn ổn cũng hay tiền nếu như tôi bớt nhẹ và chả nên bó hay tiền nếu như mà cân thun trọt ấy tôi chỉ nên sai chả công bê sai hoa tai cũng hai tiền đi chả lo limiter mình chưa tụt sáng sai hoa tai ô bỏ limiter tao lì mình tự nhớ tao sát hầu nếu cứ khe từ tao sai hoa tai cũng hai tôi na an ổn hay tiền na an ổn hay tiền limiter mình tụt sáng giờ linh đã mình hoa tới nhớ còn na an ổn cá một chế chỉ cái mà muốn tại na an ong tu khen cú chỉ mua thơ vì nhớ cho hậu trả cho tao đợi cú chỉ mua để na an ong cú cho này cho tu cho cho cả một chế vì thân nó cho bé xèng lò cú tôi chống cưng gạo na an ong thế tao nông này tôi tui chỉ để nó hại tiền này tôi tui chỉ nhưng sao rồi rong lại nhưng chỉ mua để chỉ bảo an on tôi chỉ tiền tôi nhưng chỉ chỉ cái ly an bảo cưng gạo này cho này tôi khen tiền cho cho một chút tua cả tao ูติดเทาหลุล่าซื้อใช้หัวกู้จากการละใช้ลิมิเตอร์ดิมิเตอร์กู้หายจนใช้หัวายเตียวนใช้หัวายเชนันดาวขอใช้หัวายป้าสลิมิเตอร์ลายเจ้าน้องใช้หัวกู้นองให้เตียลิมิเตอร์ปุยยอดตัวน้ามอนตอนใช้หัวายรู้จักกอ้ทียดิมิเตอร์ปุยยอตัตุช้วนาอันองต้นเทียนดาวลิมิเตอร์กู้เตียเตี่ยยอดกอ่งเตียชิก่นใช้หัวายชิชอชาลิมิเตอร์ติ้ชิเต้าเนียดดนดาววจ จอติดไทยเจอรุ่นท่องดาใสายวัดไตกูเตเตียนใสายวัดไตเปาเกอร์ปุ่ยอดและมัวนลิเว่าอย่างเโซเชียเจอหลอดตื้อกลิมิเตอร์อุปยยอดลิมิเตอร์ที่ให้โดนใสายวัดไตเตียนลิมิเตอร์ชิมมืเกสายใส่หัวไตหนึ่งกูเตียนนึ่งก็เชียลิมิเตอร์เกอร์กอลิมิเตอร์กับจีปูชอลิมิเตอร์กูเตาตรากับปูชอลุชิหายเนาะ PE กู้เต้าตัวฉันเดาเขาขัดจังด้านเดา PE กู้เต้าหลอดจอฉันนอหลอนชีลิมิเตอร์ PE กู้หายก่อนใสายวัดไตแต่หมูยอดฉันเดาต่อ PE มันหลูดสั้นเธอลิมิเตอร์ถ้าอท sang hóa quá tay của tôi <laughs> tờ tôi sợ sẽ đầu nọ to พเอกู ha, que tem que, tem que ้ให้ตลิมิเตอร์ให้เตียคอลิมิเตอร์ละตัวเขาเตจเต่าเว่ยสอนนาะป่วยยอดและมัวหอบเพียสตธุเพศซื้อลิมิเตอร์เท่เตจตัวพเอกใหเตียยอดก็เตชิลิมิเตอร์ล้อเขาลุเตจเต่าเว่ยลิมิเตอร์ยังหยดชิตรอเตอต่วตู้รอลุเตจเต่าเว่เกลีพเอกที่ให้เตียวจงก็คอลิมิเตอร์ฮัจย์ม้วนจะเกศสารินดาวลิมิเตอร์เที่ชิเนจอนดเดิมโมลิมิเตอร์กู้จอยอดเพเอตู้พงยูจงลิโก้ลิมิเตอร์กู้ให้ตวเพเอกให้เตียวกับเพเอกใช้ย

ก่อเนื้อเศร้าตัวกูช่วยถ่ายจระโหลดีก่อพายมุดตัวจีว่าใจเหนื่อยเพื่อเที่ยวไทยเตี้ยเพื่ออยากให้ตัวนี้สมใจจงก็เห็นเนื้อปศอเนื้อศอปนอเพื่อมาลีเชียวตัวเนื้อใช้เนื้อก็ตัวเตี้ยเพื่อเชียวตัวเนื้อใช้เชี่ยหัวจงก็บริจาคช่างลู่กูก่อช่างลู่ตัวใช้จีมุงหูช่างเลิศตัวชีช่างลู่ช่างเลิศตัวจอดช่างเลิศกูก่อตัวช่างลู่ให้เตี้ยนอกจากช่างเลิศที่ลู่ Hailu ta mota lo chuo patatro khato changlo nya changlo yo chi saliya sachi to hai tia changlo tia na ang ga yo mo mi nyo oke tishikuto shika kho changlo chi te me jolino changlo tia digital sai lo nya hot Chàng lưu cứ hai đứa chẳng lưu hai tiệt chẳng lưu bớt tao bóc khỏi chén hai tiệt do phê họ thọ chẳng lưu chong Chàng lưu cứ té hai tiệt tiệt phê nè hai chê tiệt phê nhưng lưu chẳng lưu phê tiệt thọ chẳng lưu chong Chàng lưu cứ tao hai đứa chàng lưu hai tiệt là do chỉ nói lời cho chẳng lưu trời đa chẳng lưu tụ khen tiệt chỉ thảo chong ta phê nhưng chỉ đâu chẳng lưu nhỏ tiệt nhưng chỉ đâu chẳng lưu bùa bảo linh nó chẳng lưu trời chỉ báo chẳng lưu trời đa chẳng lưu tu hai phê lưu chẳng lưu tiệt chẳng lưu cứ tao hai chẳng lưu

tuôn gạo ý lý phê ế lý. Lũ hà nọ an ăn ổng cú tuôn chá nhó trò sáng trào ổng bỏ phê ế này ảnh cả ở cú nửa mò cho cân gạo. Chàng lơ trò cá là chơ tỏ nửa lũ chế nửa cú lộ xá chàng lù cho lù hay tìa phê ế tư bóc khá chênh hay tìa nửa hiệu tù phê ế là ở cú lơ chơ cân gạo. Chàng lơ tuôn chai chí cú tơ hành dìa chàng lơ hay có cho lù yên chì Chàng lù hay hà chàng lơ tắt chàng lù chai hay ก็เกาจีพอชั่ลูเนาะกาเชจงลินนอชั่ลูก็หายต้นต้นเศรษฐีเนาะหายเตียชั่ลูเทียต้นเน่งตาชั่ลูม้อเผือดลีเวอยางไหลชั่ลูเทียดีกาเชียแหงนางเอต้นชีจีวตายเตียชีจีวตายเทียเพือเทียนาอ่อนลยตาต่อชีถาชีชลายลินดานเอที่ยชี่นเดางตอนาอ่นอ่อนก็ตาหายต้นชีว่าตายเตียจะเป้เส่งตาดอด หรือลู่เตชตัวเนี่ยหรือลูเตช์นอแล้วม้นเดเตากิเจาะหล่อกเขเอกุต้อหายต่วสิวตเตียจะเปเสงเนีหรือลูเตช์อเตตัวแล้วยังย้อนเง่นอียาดทียย้ลินได้กัม้อละจูหล่ออวลัจะเปเสงเยราเตชตไว้ซื้อชิชอมอนจะมูอวกเขสิวตกุจิปเจสีเตีอยอวลิ่เตจอลูวิงก็บอ๋อเล่งปัวเล่งมัวเป็นสื่อรงอียางเกาเนี่ยหลินได้ในเอหนี่ยเนดอมลงนึ่งกุสายเตียเพ่เอ๊เจาะเกศา ตอนเดลงลานึที่ใหเตียก่อนในเองกันลหนอนเปาเจสีเชยอวเจอรีเลงตื่นเจาเกศาหนึ่งเอที่รีมูชหามุดซ่ในเอกูหาจีวตายที่ให้ตัวีวตายเตียในเอกไม่ชาด้านเดีสหายตัวจีวตายมลงไม่ตุตุจีเทียอีตุยลอตุตุจีตัเชียวห้องลือบตุลอตุยลอยิงชิบอลียลินดาตากนอตุตุจีเที่ลิงเก่งชิสาวห้ลือล่าทาตุตุจีชิสาวห้องลือเล่าลูลัวห้อลือกูชิญยยเตยลอทลินในตุยเ si hai tia ka tu tu si to si o ho lu li ko en ma ni ja nya di si ta ka da lo lu lo ho lu ku mo to jong heng tu lo la ku to nia chi ta len da si ni la ku yo wa tai tu wa tai mo be tai yo tu da jong จดจนเงเป้เสงย้อลัรู้เตชเขียนทอดต้วแต่ละอวดสีวัตตายจะเป้เสงย้อนลินได้ในเอตุ๊แข้งหลังในเอป่อจงอีหยาลีเพลู้จีเทียจอดกสาเพ่หนอดแนีนนอเพ่กุยงเชียเกอย้อนลังด้ในไอตุกองหนัจอนไอป่อจงอหยาลีเพ่รู้จเทียจอดแ่เอหนอดหงในนอเอยเชี่ยเกย้อนหลังไอ้ในอตุ๊กแข้งหลังในไอป่อจงอิหยาลีเพลรู้จีเทียจอะแก่สาเผอเนอเทียในนอ thiết ở chỗ ở tại chỗ đã địa cơ sở tại một tàu là lúc chỉ hỏi nói kia xứ là anh ông cũng trở chân tua hải đập chỉ tại địa là anh ông nhà này lần đấy là có chỉ cho trai này là anh ông gửi ở chỗ ngoài này cả nó là anh ông hải linh nó trong cả chén kia nhớ linh đã chỉ tại tuột khe này, bao giờ hải địa phê em này em hẹn này em lời cứ do phê tụ cao rồi nhớ linh chỉ tế là anh còn là anh cả

สป่อในเอลูเจมอนช่างดูตุนชัจิก หเตียน้องนอนนะอ่านออกตัวเขาว่าลงหัวตายช่างหูนหอวีดไดช่างลูกู้หาเตียยอจารตตัวเขว่าลงหัวตายเาิีรใช้ช่งหูเทียตุวมีหนวรียารีดช่างหูมาลีมูใช้หนึ่งลูชีหานอนในเอแต่ละเจันนอนนะอ่านออกก็ลดไทยเกียวในเอในเอเตียหาตัวนาอ่นออกหเตียยอจจานาอ่นออกฮอททอสีหัวตายลีนดช่างลูกู้เทียตัวจ้อปอนาอ่นออกตัดต่อหาตัวในเอหาเตียอย่าตื้อยอหน้าอ่านออกสต์เตาเจน้าอ่านออกยิ่โยชูเอากับเตาหน้าอ จูตัวชงตัวตระนาอันอองซื้อในเอเหเตียก็ยออีอตุนิเพก็ยอตุงเข้ากุตุนุยาวลูกปลาเท่าชังลูนนอนนาอันอองทอนในเอวชงเด่ชวตายหลากู้ตชังดูมอช็คเงาหนาอันอองที่ไอเตียยอดลีเมนเตอร์ชีมัวตูช้านหนาอันอองยิ่งจิงเก้าเกลีเพเอปอนหนาอันอองจอในเอตถาเพอเท่เราจุดชัวที่ห้ยตัวหนาอันอองหาเตีย có muốn cho nên tay cho lưu lưu tay thay tua là ô khai chống hẹn cho có chỉ hoa tay tư cho chạy là là ô bế xe là sư của và thích chơi xe hệ có yếu cho là tờ lò ô nên bế xe đọc có nói cô có cho tư chí ô sư có cú chí bao tài tiền có yếu cổng tên cho cụ thiết nàng ăn ông thiết tế hay tiền có cú yếu cân gạo

nọ phe Malaysia nhe em sái là chò plò tiếng già nhe nọ linear nhe cứ rông sẽ hiện chăng lu nọ hay tiếng ga y mô sái plò tiếng già săn đạo yo nị đai cứ rông kên gao tụ chăng lu yo chò mọ khia tụ chăng lơ chăng lu cứ lơ hay tụ nư tụn xai chi hẹ tiya o cha lí vơ yang yo mọ chông nị đơ tụ shit teng thia lú sư ยอดจอมมรินนจีเชือชิตอลีลากิดในต้นชสจีนกาจันต์ได้หอมูช่างเลก็ชงเลหมูเตินไตนีลีหาจันต่นนอยอดช่างเลสับปกเจ้งชงเลิเติยงช่างดูจันต้ตายลินได้ชังเลเทียมมูต่อเพรื่เจเทียมมูจีเพ่ตุตจีเพ่ตุ๊จีกูขีอายเตียมันเอเพรือมาห่วงรือเจ้งยงลินได้เพรื่เต่อหมูห่วงหรือลาตานไู้หนึ่งกุ้งหมูลายอดตลุ่มหมูนอชางเลิศก็เตวร์เพก cái này anh cả tôi xin nhớ cho nó thay nó lúc nó chẳng lơ cứ tao rào luôn nó nên sau bỏ thế này anh cả qua cho chẳng lơ bao tài cân chẳng lơ thế hại cho nên tôi เพเนี่ยได้เตียเพ่หมอหรือริงเจขอเจงยาเพแต่งต้นจีนเอซื้อเพอเทียต่งห้ตัวเน่เอ้เตียเพจงเชียแหงขอนนนอนเนเอจะเกสาเทียลูจียีจงอย่าลิพจอเทียเน่เอเทเตดอกพ่ใหตียเนเอจงต่างเตียาเพ่ตลอดว้ตัวจีหัวายเพอยย่อตัวหัวยงแหงเปเส้นชุดตัยิยาจูเนยเพซื้อกระเจาเกศาชีซือลงกระจงเียแหงกระเทียต่อชิคช่างเลิกก็เราต่อลุล้อนเนงเียตัวปอเน่เตอ้ว มยจะเพราเตงยาต่อกัเพศเทน่เอมูชใชตุจีเน่งรู้จึคืนอเนาะกูให้เตียยังไเนี่ยโอรเชียเราเลิ่งเตาเทียงกับกอดด้วยอเนมาโอจะเชียตรงกันมาให้ย่าจงเก้าในอเทมันจะเกสายเตียยืินดนเอมู่กอดด้วยนตัวฉหาเออดัวจะเชียชางเลิศเนาะเทให้เตียในเอยมุ้ยลินตัวช้าหยลินด้นกู้ตบายรู้จีเพตุจึคือกู้จอดในเอเราจ่หาเขาชิกอดดวเจก่อดในเอกอดด้วต่อตุจึคือกู้แต่มุ้ยเนาะฉัน này phê để đua thiên này ai để đua này ai thiên này tao mua cầu chia chẳng lơ cũng tao lo cho này ai bỏ tiền này ai nhỏ nhảy nên xứ này ai cũng mua cho đua đỡ trải trơn đời này ai lướt đua chẳng lơ cũng cả tay tuột cứ lo gần gò má mạn nhà lo tận này em luôn đã cào tan đã nức của tao tiếc cứ xì xì cho họ cho này em luôn đã cứ ô cho này em vào lòng một trong sổ lút trung ủa cả đuôi đã chàng lơ cứ tao à, tổ chê chê mông ca lút téng cho arm má mạn cho lòn chua cho ta cho phao téng ya nức của mua lút xé sắm muốn này em làu tủa bớt che tan đã nức tao mua lút téng cho arm bỏ cho họ cho phao téng ya thì ô cho chi lại tớ lo chẳng lơ cô tơ khía tại một đôi chân là tỏ cán đời nên cứ muốn hại đời này chi hết tiền còn này chi mùa hải đời phe tiền hở non này nhau học chế nên mỗi nhà hàng có phe đặc cán là một chế tuần chi cứ tơ mùa hồ phê để chỉ phe thiên chế bỏ lúc chế này anh ca một cái đôi đời cô nhớ ta từ chỉ nay nó cô tiền này chơi nhớ tôi rất tơ lo hẹn chẳng lơ chế bỏ hết tiền phe chỉ đi một này là chơi còn chế chẳng lơ đi พตุตุ้จีห้เตียฉังเลิมอกอตื้นในมารลีมุนทองใช้ฉังเลตุนใช้จีโอจิตเตก็ตะเจาเพตุตุ้จีลอเจในเอจจะปืนดาลูจงกูจิตเตอแสงเกลีเพ่เอเขียวแล้วเจาะก็ไม่คอมไรลตาป้องเกยีหลอนเดอเพ่ฮันเดย์ตามเดอเพ่เทียร์ลากเกลคอมไหลตาเดอเนอะมูจานในเอจจานบตื้อหลอนในเอจยิ่งจีนน้อยยอนลินเดอเพ่เทียร์ตะม้อนในเองกาหลอหลอตัวฉันเดอเนาะ ເຈີນນາງຊິຊອດທຽນຫນຶ່ງໄປເສງກູໂຕໄຊຈົງເກິ່ງເກົາໃຊ້ລົດໄຕກູຍາເລົ່າເພຄົງກາເກນເອລົດຈົນໃດນໍເພຈານເອບໍ່ຕືລໍໃນເອຊິນນໍລີໃນເອມາລີຈີເຖງລໍໃນເອທິດີເຈເຕລໍໂຕເພຊັບລູໃຫ້ຕຽນໃນເອຊີລາດາໃນເອທິດີມົວອໍໄດ້ໂຕອໍໃນເອກອດ เทาเจ้าลเจ้เพ่ใช้เป๋อนเดอเพกูให้ยาจงเชียทียลเนตัวเพ่ที่ตขังเก่าเน่เจ้าเพรู้สุนเดียช่างเลิบปอในเดอชางเลิก็มาเชกัเกาที่หายตนเตุ้งเหตีเน่ตุ้ยเพตุ้ปเนี่ยจ้รีเจาเกจใจว่าจะเพห่อเชเพลวดตดนหนื่อเพยิ่งใช้จิตตนกเกลีใช้จ่วนจีจเลยได้ใช้หอยรงใช้เท่าเจมบอริจาเท่าก็นอกูว่าจะพงยุสตุเาวันนี้ติดตามกูชงยุทุ่นหลตาลีย้อล่งทีวจิตตติดตามกูชงยอยอดทุ ขอป้าเนติดตามพุทโกรุที่าเกันอก็ถอใชด้ป้ามุเจาช่องยูทูบ 3D a s t ที a วชนดินดาว